สวัสดีครับมาเจอกับพี่เตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
นี่โอ้นี่ทำหนังตัวใหม่แล้วใช่ไหมครับ
นี่เป็นเป็นตัวใหม่ครับ
แล้วขั้นตอนนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
อ่าผมขอตั้งชื่อว่าการอาบน้ำหนังครับ
โอ้โหมีการอาบน้ำหนังด้วย
ใช่
อ๋อก็คือการเอาอ่าอะไรนะต้นแบบ
ใช่ครับ
ที่เป็นกระดาษออกจากหนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าฉีกก็ยากแล้วก็คาบกาวด้วยครับเวลาลงสีเนี่ยสีจะไม่ติดก็เลย
อ๋อ แล้วหนังจะไม่นิ่มเลยครับที่ผมรู้มาว่าถ้าหนังแช่น้ำมันจะนิ่ม
เออ นิ่มแน่นอนครับแต่ว่าเราเราต้องรีบอ่าเอาไปทับอ๋อคือซับให้แห้งเสร็จแล้วก็ไปทับก็จะทำให้หนังยังคงรูปที่แบนอยู่
เราจะ อ๋อแต่ที่ผมรู้มาคือว่าถ้าไปวางหรือว่าอะไรงี้มันจะหดใช่ไหมครับมันจะงอ
ครับ ใช่หดแล้วก็จะงอม้วนเลยครับ
อ๋องี้เทคนิคของควิเตอร์ก็คือต้องเอาไปทับ
เอาไปทับเลยฮะ
ทับนี่ต้องทับทั้งแผ่นเลยหรือว่าทับปิ้นเหลือนู่นเหลือนี่หน่อยได้ไหมครับ
ทับต้องทับทั้งแผ่นครับเพื่ออ่าหนังเรียบเท่ากัน
อ๋อ แล้วพื้นที่ที่ต้องไปทับนี่ต้องเป็นไม้เป็นปูนหรือเป็นอะไรนี่มีส่วนไหมครับ
อันนี้อันนี้ถ้าเป็นไม้ก็จะแห้งยากครับแต่ว่าอะไรนี่คือเอาที่เรียบดีดีกว่า
นะครับที่เรียบที่เป็นปูน
ใช่ครับผม
ที่เป็นปูนไม้ไม้ไม่ไม่เร็วกว่าเลยครับเพราะไม้มีการสูบ
ไม้ไม่
ไอ้ ซึมน้ำได้เร็ว
อันไม้เนี่ยไม้
คุณท่องคุณท่องผิดสคริปต์แล้วครับ
ไม้จะไม่จะไม่ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับ
ได้ครับอ๋อลองทำมาแล้วใช่ไหมครับ
ลองทำแล้วไม้ไม้จะไม่ค่อยแห้ง
หรือว่าต้องอ๋อ
แต่ว่าก็ขอให้เป็นพื้นที่เรียบครับ
อ่าต้องทับไว้กี่วันได้ครับ
อ่าสักต้องดูก่อนครับเผื่ออ่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็ ก็แบนแล้วครับวันหนึ่งก็แบนแล้วแต่ว่าต้องดูก่อนว่าหนังแห้งหรือยังครับ
อ๋ออันนี้ อืมอันนี้พีเตอร์ใช้แปรง
ครับแปรงสีฟัน
ขัดแล้วมันจะไม่เป็นรอยเป็นอะไรเลยครับ
เพราะไม่เป็นแล้วนี่เป็นแปรงสีฟันนะอย่างดีก็จะนุ่มแล้วก็
อืม เอาต้องหาแปรงอย่างดีด้วย
เคยแปลง
เปล่ามันอยู่ในตู้เลยครับไม่รู้จะดีหรือเปล่า
พูดอย่างนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
เออแต่มันเสื้อต้องเข้าแล้วนะครับเนี่ย
แปรงสีฟันสี
อันนี้เป็นแปรงปกติครับก็
แปรง
ก็จะใช้แปรงให้เป็นลวดก็พอ
อ๋อตัวนี้คือตัวอะไรครับเนี่ยตัวหนังตัวนี้คือตัว
นี่น่าจะเป็นอ่าในส่วนของกุมารนะครับ
อ๋อกุมารกุมารที่กินน้ำแดงเหรอครับ
กุมาร ใช่กินน้ำแดงว่ากินน้ำแดง
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับคือในเรื่อง
อ่าเป็น
อ่าหนังตะลุงของเพชรบุรีเนี่ยจะมีเรื่องที่ว่าพระเอกเป็นเด็กใช่ไหมอ๋อ
เป็นเด็กบ้างอะไรบ้างเป็นลูกของคนนู้นคนนี้ลูกเจ้าเมืองอะไรบ้างก็เอา
อ๋อก็จะเรียกอ๋อเลยตัวหนังเลยเล็กใช่ไหมครับเพราะจริงๆหนังต้องใหญ่กว่านี้ไหม
ใช่ ต้องต้องใหญ่กว่านี้ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
อ่าหนึ่งศอกศอกกับอีกหนึ่งคืบครับ
ขนาดมาตรฐาน อ๋อนี่คือขนาดมาตรฐานของหนังเพชรบุรีอ๋อแต่นี่คือตัว
ใช่ครับหนังหนังเพชรอันนี้ เล็กกว่าหน่อยหนึ่ง
ตัวเด็กก็เลยเหลือแค่ประมาณศอกเดียวหรือว่า
ใช่ประมาณ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เกือบศอกฮะ
เกือบศอกอ๋อ
เกือบศอกใช่
นี่ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์แบบเพชรบุรีอ่าใช่ไหมครับอืมอ๋อนี่คือนี่วันนั้นเราอัดไปคลิปหนึ่งแล้วนั่นคือขั้นตอนการตอกแล้วทีนี้มาตามอีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนการ
ใช่เกือบศอก ใช่ ครับผม อ่าเอากระดาษออกใช่ครับ
อาบน้ำหนังเมื่อกี้พีเตอร์บอกว่าอาบน้ำหนังนะครับอาบน้ำหนังอ๋อ
อ่าเอาน้ำหนัก มีชื่อด้วย
อันนี้คือเราทำที่อื่นทำเปล่าไม่รู้
ใช่ก็ไม่ทราบอันนี้คือ
คือจริงๆบางคนว่าลอกได้ใช่ไหม
ประสบการณ์ ลอกได้เป็นกระดาษอ่ากระดาษบางๆอย่างนี้ได้หมด
อ๋อแต่นี่คือวิธีนี้คือกาวที่เราติดกับกระดาษเนี่ยก็จะหลุดไปด้วย
ใช่เราก็จะหลุดไปด้วย
อืมแต่ถ้ากาวอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็เวลาลงสีนะครับสีก็จะไม่ติดสีจะมันนะจะไม่ซึมลงไปในตัวหนังนะครับ
อ๋ออันนี้เทคนิคเลยนะครับในการลงสีเพื่อเพื่อไปสู่ขั้นตอนอีกอันหนึ่งขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่
กินอร่อยนะติดมันนะ
ที่สำคัญเลย
ที่สำคัญที่สมบูรณ์
ใช่
ถ้ามีกาวติดก็จะทำให้การลงสีในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันยากขึ้นใช่ไหม
ใช่ก็จะด่างด่างก็จะออกมาพอออกสีแสงเงี้ยครับก็จะเป็นจะเห็น
อ๋อ
คนล่างมันจะโดนด่า
สี ว่ามันจะมันจะด่างบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าหลังไม่เหลี่ยมคนล่างจะโดนด่า
อ๋อนี่ใช้เวลาทำนานไหมครับตัวนี้
ตัวนี้อ่าถ้านับชั่วโมงก็ประมาณ
สี่ไหมครับเพราะเมื่อวานเห็นมิเตอร์ทำประมาณสองชั่วโมง
ใช่สักห้า
และวันนี้อีกประมาณสองนะ
อันนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้มั้งครับท่านนั้น
หนึ่งชั่วโมงโอ้ห้าชั่วโมงเต็มที่
อ่าตัวนี้ตัวเล็กด้วยครับก็เลยไว
อืม เร็วไวใช่ไหมครับโอ้
ใช่
แต่ผมก็ประมาณสองเดือน
ไวเลย
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันขั้นตอนต่อไปลงสี
นะครับขั้นตอนลงสีครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับผม
อ่าบอกลาแฟนคลับด้วยครับ
แล้วก็บ๊ายบายแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับอ่า
ครับ